ครับ วันนี้ก็มาพบกับอู่ช่างชุนโมดิฟายครับ วันนี้จะเป็น ปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกรถไถฟอร์ด 6600 นะครับ ตัวนี้ วันนี้เรา เปลี่ยนเฟืองกับ โมปั๊มนิดหน่อยครับ ขยายรูน้ำมัน ฝั่งแรงดันนะครับ ก็คือทางฝั่งนี้ ฝั่งตัวดูดจากกองก็คือจากตัวนี้ แต่เราขยายฝั่งแรงดันก็คือ ทางด้านใน ของเดิมมันจะรูประมาณ10 มิล อันนี้เราขยายเป็น 12 มิลฮะ 12 มิล โตขึ้นจากเดิมอีกหน่อย ก็ใช้ดอกสว่าน 12 มิล ตัวนี้ ใส่จัดการเข้าไป ขยายรูใส่ให้เรียบร้อย อันนี้คือขยายแล้ว น้ำมันจะได้มาเยอะขึ้นอีกหน่อยนึงสำหรับ รถที่ต้องการใช้น้ำมันไฮดรอลิกเยอะๆครับ ตัวนี้ช่วยเพิ่มอัตราการไหลขึ้นมาอีกเล็กน้อย แล้วก็ทำให้ น้ำมันไม่อั้นที่ปั๊ม สามารถขยายได้ไปถึง 14 มิลฮะ ไม่ต้องกลัวมีปัญหา ครับ ส่วน ปั๊มไฮดรอลิกไม่มีกำลังนะครับ ปัญหาหลักๆจะมาจาก เพลาปั๊มมันสึกหรอนะครับ กับบูชเพลาปั๊มที่อยู่ในแว่นตาตัวนี้ แว่นตาก็คืออันนี้ ที่เห็นดำๆนี่คือบูชที่เปลี่ยนมาใหม่แล้ว ครับ ถ้าบูชเพลาปั๊มมันหลวมนะครับ เฟืองมันจะดิ้นออกห่างจากกัน มันก็ทำให้น้ำมันเนี่ยรั่ว ระหว่าง ฟันตรงเนี้ยครับ ช่วงที่มัน ดูดเอาน้ำมันวิ่งค่าตามฟันมา มันก็จะรีดน้ำมัน ถ้าเฟืองมันห่างมาก มันก็จะรั่วออกระหว่างเฟือง แล้วก็ รั่วลงไปที่แกนเพลาตัวนี้ ครับ ชุดนี้ก็คือ เฟือง ยังดีอยู่ แล้วก็บูชเปลี่ยนมาใหม่แล้ว ก็คือไม่หลวม มันจะไม่ดิ้นครับ เวลาเราใส่เข้าไปแล้วเราโยกมันจะไม่ดิ้น ส่วนถ้าชุดที่หลวมอยู่นี่ เดี๋ยวดูชุดหลวม ครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวที่บูชหลวมนะครับ ถ้าเราโยก ดูในชุด ครับ แกนเพลามันจะดิ้นได้เยอะครับ แล้วเฟืองก็จะห่าง ครับ มันจะเป็นทั้งสองฝั่งเลย อันนี้คือชุดที่หลวม ส่วนอันนี้ชุดนี้ยังดี นี่เปลี่ยนบูชมาใหม่ มันจะแน่น เราจะโยกให้ตัวไม่ได้ครับ เรา ส่วนตัวที่หลวมเนี่ยเราสามารถเอาไปทำบูทใหม่ได้ครับก็คือบูทที่อยู่ในแว่นตาตัวนี้ จะเห็นว่าบูทมีการสึกหรอมากครับทำบูทตัวนี้ใหม่ให้มันแน่นกับพอดีกับเพลาฮะ ยิ่งถ้าเราเอาเพลาใส่เข้าไปอย่างนี้ด้วยยิ่งโยกยิ่งหลวมเลย หลวมเยอะ ดิ้นเยอะให้ตัวได้เยอะ แล้วถ้าเราถอดเพลาออกมาดูเราจะเห็นว่ามันจะเป็นรอยคอดนะ ตรงเนี้ย เพลาจะสึกไปเยอะครับ ฉะนั้นเวลาเราทำบูทเราก็คือต้องให้ลงกลึงเขาล้างเพลาตัวนี้ให้ใหม่ แต่งผิวให้เรียบครับทั้งหัวท้ายเลย แล้วก็ทำบูทให้มันฟิตพอดีกับตัวแกนเพลาก็สามารถใช้งานได้ครับ มันก็จะเป็นเหมือนกันทั้งสองฝั่งตัวนี้ก็จะชัด จะเป็นรอยลึกเลย ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ทำเราก็ทำ4ตัวเลย ส่วนนี้เป็นชุดที่ เปลี่ยนบูทมาแล้วครับ แล้วเราจะประกอบใส่กับเสื้อปั๊มเหมือนเดิม ก็จะมีชุดหลังก็จะมีเป็นอุลิง อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นของใหม่มันก็จะเป็น ยางยูริเทนอย่างนี้ ครับประมาณ อันนี้ก็เป็น แว่นตาที่เป็นบูทเฟืองนะครับ เอาทางด้านที่เป็นลูกยางดำๆอย่างเงี้ย เข้าทางฝั่งที่เป็นแรงดันน้ำมันนะครับ เราต้องคว่ำมันไปแล้วก็เอามันลงเงี้ย แล้วก็เคาะไล่ลงไป ครับ เสร็จแล้วเราก็เอา เฟืองตัวใส่ครับตัวยาว แล้วตามด้วยแว่นตาตัวนี้ฮะเหมือนกันครับ เอาฝั่ง ที่ชิดๆครับ เป็นฝั่ง ที่เป็นฝั่งแรงดันน้ำมันนะครับส่วนไอ้ที่เป็น ร่องผ่าตัวนี้จะอยู่ทางฝั่งดูด ใส่เข้าไปแล้วเราเช็คดูหมุนดูครับว่า หมุนได้ไหม มันจะฝืดๆหน่อยๆครับแล้วเราก็จะหล่อลื่นน้ำมันอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็หล่อลื่นน้ำมันลงไปหน่อย ที่เฟือง